ได้ข่าวสะเทือนอกสะเทือนใจเรื่องแผ่นดินไหวนะคะทุกคนค่ะ สาวเดือนก็ได้ข่าวนะคะ ทีแรกก็บ่อยากเชื่อดอกพี่น้อง บ่เชื่อหูเจ้าของดอกว่ามันสิเกิดขึ้นนะคะ แผ่นดินไหวก็ได้ยินแต่ข่าวประเทศอื่นนะคะ ประเทศนอก แต่ว่ามาเจอกับประเทศเฮาเนาะ พี่น้องป้องปายนะคะ ตกใจบ่อยากเชื่อเลยนะคะ แต่ทีนี้แม่เพิ่นก็เมสเซนเจอร์มาหาเนาะ คอลมาหา ว่าซั่น แผ่นดินไหวว่าซั่นว่า อ้าว แผ่นดินไหวอยู่ไสละแม่ว่าซั่น อ้าว แผ่นดินไหวหม่องน้อง หม่องหมวยมันเฮ็ดงานว่าซั่นว่า อยู่แถวปทุมพี่น้อง แถวปทุม นวนคร ทีแรกแม่โทรมา ว่าน้องนอนอยู่กับแฟนอยู่เทิงห้อง ไปมาได้ยินมันสั่น มันสั่น มันไหวนะคะ น้องสาวเลยตกใจ ก็เลยพากันแล่นลงมา ได้แมวตัวหนึ่งนะคะ อันนี้ก็นะคะ บ่ว่าสิเป็นเนาะ ลูกสาวนะคะ ลูกสาวก็เข้าห้องน้ำอยู่ก็ โอ้ นะคะ เป็นวินๆ เวียนๆ เป็นสั่น เป็นวินๆ นะคะ ได้ข่าวมานะคะ แล้วก็ไปฮอดจังหวัดสกลนคร จังหวัดสาวเดือนอยู่นะคะ ได้ยินข่าวแม่เพิ่นก็รายงานมาว่าโรงพยาบาลทางสกลนครก็เคลื่อนย้ายคนป่วยลงจากอาคารว่าซั่น ว่ามันไหว ไหวมาฮอดจังหวัดสกลนครพี่น้องจ้า แต่ว่าที่แม่สาวอยู่บ้าน แม่สาวเดือนอยู่บ้านน่ะบ่ได้ไหว แผ่นดินบ่ได้ไหว บ่ได้ไหวหม่องลาวอยู่น่ะ แต่ว่าไปสั่นไหวแผ่นดินไหวหม่องโรงพยาบาลนะคะ สั่นไหวแฮง แฮงเติบว่าซั่น แม่ว่าจนนางพยาบาลเอาทยอยคนไข้ออกจากอาคารเลยนะคะทุกคน แบบฉุกเฉินเลยนะคะ แต่บ่ได้ข่าวความเสียหายดอกนะคะ บ่ได้ข่าวความเสียหายว่าอาคารถล่มนะคะสิ บ่มี แต่ว่าน่าจะสั่นธรรมดานี่แหละนะ สั่นไหวธรรมดาแหละนะคะ บัดนี้ก็มาทางน้องเพิ่นรายงานให้ฟังว่าอยู่ทางสุพรรณ แถวสุพรรณกาญจนบุรีนะคะ ทุกคน ไลฟ์สดอยู่ น้องก็มาเว้าให้ฟัง ทางพี่แผ่นดินไม่ไหวเหรอ ว่าซั่น ทางใดล่ะ หนูอยู่กรุงเทพฯ ว่าซั่น อยู่กรุงเทพฯ แถวสุพรรณก็แม่น น้องเขาเว้า เขาเบิ่งข่าวมานำว่าซั่นนะคะ แถวกาญจนบุรี แถวขอนแก่นพี่น้องจ๋า แถวขอนแก่น สาวเดือนเบิ่งคลิปมาแล้วนะ เบิ่งคลิปมาแล้วก็ โอ้ย พี่น้อง เหลือตนซาดนะคะ หัวใจห่อเหี่ยวนะคะทุกคนนะ ใจหายใจคว่ำ คิดนำ ซุมเพิ่นนั่นประสบภัยอยู่นะคะทุกคน โอ้ คิดนำพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิเป็นจังหวัดใดก็มีผลกระทบเบิดนะคะ กรุงเทพ ปทุมธานี จตุจักรนะคะ ไปฮอดอันโคราช ไล่ไปพู้นฮอดสกลนครมับเลยนะคะ ฟังข่าวมาก็ได้พี่น้องเอ้ยนะคะ นะคะ รายงานข่าวด่วนนะคะทุกคน จ้ะ สิไปกินทางนอก
อยู่ไส
งานวันเกิดพ่อไปกินทางนอก
อ๋อ
ไปกินทางนอก ลูกแต่งตัวเร็วๆ แป๊บนึงเด้อ สิพากันออกไปทางนอก พี่น้องป้องปาย ได้รับข่าวมาก็มาเว้าสู่กันฟังนะ สะเทือนอกสะเทือนใจ สาวเดือนก็เลยนะคะ ใจห่อเหี่ยวไปนำทุกคนค่ะ สงกรานต์ว่าสิกลับสกลนครก็มาเป็นเรื่องแบบนี้อีกอะเนาะพี่น้อง ก็บ่อยากไปไสมาไสเลยนะ การเดินทางนี่ก็บ่ค่อยปลอดภัยแล้วพี่น้องจ๋านะคะ มาคิดนำก็ได้นะ ว่าสิกลับสกลนครนะคะ ทีแรกว่าสิกลับอันเครื่องบินกับน้องสาวสองคน กับลูกสาวผู้หนึ่ง มาคิดเบิ่งจั่งหนึ่งก็มาเป็นแผ่นดินไหวนะคะ นะคะทุกคน สาวเดือนก็คิดบ่อยากกลับปานใด <laughs> โอ้ย สุดยอดเลยมื้อนี้ นั่งอยู่ดีๆ ก็ได้รับข่าว ได้รับข่าวแบบกะทันหันเลยนะคะทุกคนนะ โอ้ สุดยอดเลยมื้อนี้ก็ได้ บ่คิดว่าสิมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดกับประเทศไทยเฮา พี่น้อง แต่กี้ก็เป็นแต่นำประเทศอื่นเนาะ มาแล้วเฮ็ดจั่งใดมาเกิดนำประเทศเฮา แบบบ่ได้ตั้งโตเลยพี่น้องนะคะ มาแบบกะทันหันเลย ข่าวแบบตกอกตกใจไปเลยนะคะทุกคนนะ เป็นข่าวใหม่ ข่าวกะทันหันไปเลยมื้อนี้ก็ได้ เอ้า สาวเดือนลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะทุกคนนะ เม้ามอยกันเรื่องแผ่นดินไหวสู่กันฟังพี่น้องจ๋า นะคะ ด้วยความเสียใจ ใจห่อหกห่อเหี่ยวเฮานี่ล่ะนะคะ ด้วยตนผู้เพิ่นประสบภัยนั่นแหละพี่น้องเอ้ยนะคะ สวัสดีค่ะ